สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวพนมไพรนะคะเนาะมื้อนี้สาวพนมไพรบ่ได้มากินมาหยังดอกเดี๋ยวสิมาเว้าก็เป็นประเด็นของสาวพนมไพรเองเนาะมันก็มีอั่นคนถามมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเวลาสาวพนมไพรเฮ็ด YouTube ก็ก็สิมีไลฟ์สดมีไลฟ์หยังนำ Facebook นำเนาะก็มีคนถามมาว่า เป็นหยังอั่นอยู่ต่างประเทศ คือบ่ค่อยเห็นส่งเงินเมือบ้านเมือหยัง พี่น้องเอ้ยก็อยากสิบอกว่าหนึ่งอยู่ต่างประเทศสิบอกว่าเราก็ต้องเฮ็ดงานต้องกินต้องใช้กับเวลาที่ส่งเงินเมือบ้านหรืออิหยังจั่งซี้ก็บ่จำเป็นต้องไปบอกผู้อื่นแม่นบ่ล่ะเราส่งไปเราก็ส่งไปให้ครอบครัวเราให้พี่สาวเราเราก็บ่จำเป็นต้องไปโฆษณาว่าโอ๊ยมื้อนี้ข้อยส่งเงินไปให้พี่สาวข้อยเดือนนี้ข้อยส่งเงินไปให้พี่สาวข้อยจักบาทจักบาทจั่งซี้นะสาวพนมไพรบ่ได้แบบต้องไปไปโฆษณาอิหยังจั่งซี้นะมันก็มีคนถามมาก็เลยสิเว้าให้ฟังกับก็เลยสิบอกว่าอยู่ต่างประเทศฝรั่งสิบอกเด้อว่าฝรั่งน่ะเขาก็ขี้เหนียวขี้ถี่คือกันหนึ่งอยู่นี่ pay จ่าย tax อิหยังจั่งซี้มันก็แพงบ่ได้คืออยู่เมืองไทยเดะค่าครองชีพอยู่นี่มันก็สูงบัดนี้ก็ใช้ซื้ออยากซื้อกินแต่ละมื้อก็ต้องซื้อต้องซื้อต้องหยังเดะบ่บ่ได้มาแบบว่าได้กินฟรีอยู่ฟรีเดะแต่ละคนถามเบิ่งผู้ใดอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็รู้ดีนั่นล่ะอือฮึคันสมมุติว่าสิส่งเงินเมือบ้านอิหยังจั่งซี้เราเฮ็ดงานจั่งซี้ส่งเมือบ้านมันก็ดีกว่าที่เราไปแบมือขอผัวเราเด้อพี่น้องสิบอกให้ว่าอยู่ต่างประเทศผู้ใดเพิ่นอยู่เพิ่นก็รู้ล่ะเราก็ไปเฮ็ดงานเวลาเราสิส่งอิหยังจั่งซี้มันก็สะดวกสบายดีกว่าไปแบมือขอผัวบ่ได้เฮ็ดงานส่วนมากคนอยู่ประเทศไทยมันก็สิเข้าใจว่ามาอยู่ต่างประเทศนี่บ่ต้องเฮ็ดงานมีเงินได้ผัวต่างประเทศก็คงสิคิดว่าสิรวยซุคนบ่แม่นเด้อพี่น้องผัวอยู่ต่างประเทศมันก็คือบ้านเรานั่นล่ะเพียงแต่ว่าเวลาเขาเจ้าไปอยู่ประเทศไทยค่าเงินบาทมันสิต่างกันค่าเงินบาทมันก็สิหลายกว่ากันอยากกินอยากเฮ็ดอิหยังอยู่นี่อยู่นี่ก็ได้คือกันแต่ว่าอยู่ไทยคันเปรียบเทียบค่าเงินบาทเวลาเอาเงินบาทอยู่นี่ไปแลกอยู่ไทยมันก็สิคุ้มสิได้หลายกว่าแม่นบ่ล่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็ถามมาว่าไปอยู่ต่างประเทศคือบ่เอาญาติพี่น้องอิหยังมาอยู่โอ้ยพี่น้องคันมันเอามาง่ายคือจั่งอั่นกรุงเทพไปบ้านเราบ่มันก็บ่ได้ยากเดะพี่น้องเฮ็ดเอามาหมดล่ะเอามาทั้งญาติพี่น้องทั้งเอ่อพี่สาวเจ้าของล่ะพี่น้องคันมันเอามาง่ายคือจั่งแบบนั้นแม่นบ่ล่ะเพราะว่าการที่สิเอาไผมานี่สิเซ็นค้ำเซ็นอิหยังจั่งซี้มันก็ต้องเบิ่งดีดีเดะเผื่อเขามาแล้วเขา overstay แบบบ่กลับจั่งซี้มันก็มีผลต่อคนที่ก็กับเราที่เราค้ำแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าสาวพนมไพรคันสิเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ก็แฟนเดะ แฟนก็ต้องเป็นคนค้ำคนรับประกันคนหยังเดะ เออ มีคนมันก็มีนั่นล่ะถามถามถามเข้ามาหลายก็เลยแบบว่า บางเที่ยวก็ขี้คร้านตอบ ขี้คร้านตอบในใน Facebook อือฮะ ก็เลยสิมานั่งนั่งเว้าให้ฟังนี่ล่ะ เพราะว่าการใช้ชีวิตในต่างประเทศ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่มันต้อง pay มันต้องจ่าย tax บ่ได้อันนี้ง่ายง่ายคือจั่งอั่นไทยเราเดะต้องจ่ายถงจ่าย tax สิ้นปีมาจั่งซี้ แล้วก็ tax ก็บ่แม่นถูกถูก แต่ว่าคันเราอยู่แบบถูกต้องอิหยังจั่งซี้ เวลาเรา retire ไปจั่งซี้ มันก็สิมีเงินในที่เราจ่ายใน tax ในหยังไปเขาก็สิจ่ายแบบย้อนหลังให้เราอิหยังเวลาเรา retire ไปจั่งซี้นะ นั่นล่ะ มันก็สิดี มันก็สิดีกว่าไทยหม้องนี้ล่ะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งว่า มันอยู่ต่างประเทศคือบ่เฮ็ดบ้านหลังใหญ่ใหญ่ให้พี่สาวให้หยังแหน่ โอ๊ย พี่น้อง พูดถึงว่าบ้านหรือเรือนอิหยังสิอยู่ เฮ็ดส่ำใดมันก็อยู่ได้ มันมันมันอยู่ที่คนเราพี่น้อง เพราะว่า หนึ่งคันเกิดเฮ็ดบ้านหลังใหญ่ไปจั่งซี้ก็คันอยู่แล้วบ่มีความสุข รึอยู่แล้วแบบบ่ได้สบายใจ มันอยู่ไปก็ส่ำนั้น สาวพนมไพรว่าคันเกิดว่า หนึ่ง เอ่อ สอง ถึงบ้านสิหลังเล็กหลังน้อย แต่ว่าอยู่แล้วมีความสุข มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นี่แหละคือความสุขแบบชีวิตแบบบ้านบ้านจั่งซี้ มันคือความสุขที่แท้จริง บางคนอยู่บ้านหลังใหญ่หลังโตแต่ว่าใช้หนี้ ใช้หนี้แบบไปยืมเงินเขามาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังจั่งซี้ก็ มันก็อีก อันนั้นมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง มันก็เป็นความสุขของเขาเจ้าก็แล้วแต่เขาเจ้า แต่ว่าสำหรับสาวพนมไพรก็คือว่า บ้านสิเล็กสิน้อยรึสิใหญ่ คันอยู่แล้วมีความสุขบ่เป็นหนี้บ่เป็นสิน นั่นล่ะคือความสุขที่แท้จริงพี่น้อง บ่มีหนี้บ่มีสินบ่เจ็บไข้ได้ป่วยจั่งซี้ มันมันคือความสุขที่แท้จริงของชีวิตคนเรา มันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งตั่วพี่น้อง เพราะว่าบางคนเพิ่นเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ เพิ่นก็ถามสาวพนมไพรมาหลายอย่างล่ะ แต่ว่าบางครั้งก็ขี้คร้านตอบ ก็เลยแบบว่ามานั่งมานั่งเว้าให้ฟังเลยซะดีกว่า เพราะว่าชีวิตคนเรานี่เนาะมาอยู่ต่างประเทศมันก็มันก็บ่ได้คือกันแม่นอยู่บางคนเพิ่นอาจสิไปมีแบบว่า ได้ผัวรวยรวยอีหลีบ่ต้องเฮ็ดงานบ่ต้องเฮ็ดหยังจั่งซี้นะพี่น้องเพิ่นสามารถจ่าย support ให้ได้ซุอย่างมันมันก็โอเคเพิ่นก็โชคดีไปก็ดีใจนำเพิ่นแม่นบ่ล่ะแต่ว่าคนเรามันมันเลือกบ่ได้เดะว่ามาอยู่ต่างประเทศกูต้องได้ผัวรวยมันมันมันเลือกบ่ได้คันเลือกได้ก็โอ๊ยก็สิเอาแม่งรวยรวยพู้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาแบบบ่ต้องลำบากพู้นล่ะบ่ต้องอันนี้เลยล่ะ คันคันคนส่วนมากคนทางบ้านเราเพิ่นสิบ่รู้ไงเพิ่นบ่ได้มาสัมผัสหรือว่ามาอยู่เพิ่นคิดแต่ว่า ไปอยู่ต่างประเทศได้ผัวต่างประเทศมันต้องรวยทุกคนมันมันเป็นไปบ่ได้ดอก คนเรามันต้องปากกัดตีนถีบทั้งนั้นล่ะ บางครั้งที่เขาเอามาโชว์มาให้เบิ่งในโซเชียลในโลกโซเชียลอิหยังเราก็ถ่ายเอาในสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นล่ะ แม่นบ่ซั้นบางคนก็ เขาก็ถ่ายเอาในในสิ่งที่ดีมันก็เป็นความสุขของเขาแม่นบ่ล่ะคนเรามันสุขไผสุขมันมันบ่คือกันนั่นล่ะบัดนี้สาวพนมไพรก็สิมาเว้าให้ฟังนั่นล่ะเพราะว่ามันมีคนถามถามเข้ามาหลายเนาะบ้านเน้นก็เน้นเรื่องบ้านเลยว่าว่าคือบ่อั่นเฮ็ดบ้านอิหยังให้พี่สาวหลังใหญ่ๆสาวพนมไพรก็สิอยากบอกว่า อยู่พี่สาวอยู่จั่งซั้นเขาก็อยู่ได้เขาก็บ่ได้บ่ได้เดือดร้อนอือฮึแล้วก็หนึ่งความหมายของสาวพนมไพรก็คือว่าบ้านสิเล็กสิใหญ่คันอยู่แล้วมีความสุขก็อยู่จั่งใดก็ได้บ่จำเป็นต้องบ้านหลังใหญ่บ้านหลังใหญ่หลังโตแต่ว่าเป็นหนี้ ธกส ธกสหลาย มันก็ปวดหัวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็บ่ได้ว่าไผว่าในความคิดของเจ้าของ แล้วก็สองอยู่แบบพอเพียงสาวพนมไพรชอบเป็นอิหยังที่แบบสมถะบ่ได้แต่งตัวเลิศหรูหวือหวาอิหยังชีวิตก็ทั่วๆไปพี่น้องอือฮึอยู่นี่ก็ก็คือว่าหน้าบ้านๆคือว่าเลยบ่ได้อิหยังมากมายก็อาจสิมีแต่งแหน่ไปกินข้าวกับแฟนกับหยังจั่งซี้แต่ว่าก็บ่ได้หวือหวาอิหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาแบบบ้านๆแล้วก็อยู่ไทยก็ส่งก็ส่งส่งส่งตลอดแต่ว่าก็บ่ได้จำเป็นต้องไปโฆษณาเพราะว่ามีคนถามมาว่าคือบ่เห็นส่งให้พี่สาวอิหยังส่งพี่น้องแต่ว่าคันสิให้ไปโฆษณาว่ามื้อนี้ข้อยส่งไปแล้วเด้อจั่งซั้นจั่งซี้มันก็บ่แม่นนี่ล่ะคนทางบ้านเราบ่เข้าใจ ถามมาก็ตอบไปเด้อพี่น้องเด้อในสาวพนมไพรก็คันถามมาตรงๆก็คือตอบตรงๆเลยล่ะ <laughs> อยู่อเมริกาก็บ่ได้ร่ำได้รวยอิหยังสาวพนมไพรก็มีพออยากพอกินแม่นบ่ล่ะก็เฮ็ดงานเฮ็ดงานร้านอาหาร อืมเฮ็ดงานร้านอาหารก็เฮ็ด คนเรามันต้องใช้ชีวิตกันต่อไปล่ะพี่น้องอือฮึล่ะก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า คนที่อยู่ต่างประเทศก็ใช่ว่าเพิ่นสิสบายกันซุคน แต่ก็อาจสิมีที่เพิ่นโชคดีโชคหยังเนาะได้ผัวรวยมันก็ก็ดีใจนำเพิ่นแต่ว่าสำหรับสาวพนมไพรก็ชีวิตมันก็ต้องสู้แหละเนาะพี่น้องเนาะสู้กันต่อไป มันก็บ่มีอิหยัง perfect หรอกเอ่อพี่น้องก็มาเว้าให้ฟังส่ำนี้เนาะมื้อนี้เนาะแล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อจักสิพากินหรือพาไปหยังล่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้ตกอีกแล้วฝนข้างนอกก็ตกคักตกแน่จ้ามื้อนี้ก็ฝากสวัสดีส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ